สวัสดีครับ สวัสดีสมาชิกสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม สวัสดีมารับโชครับชัยนะครับรับความเฮงรับความปังนะครับทุกคนทุกท่านนะ สวัสดีกับช่องศรัทธมาปาฏิหาริย์เกิดขอให้ปาฏิหาริย์ขอให้สิ่งดีๆนะครับเกิดกับชีวิตของทุกคนทุกท่าน นะครับ ยิ่งสมาชิกนะครับไม่ว่าจะเป็นทุกระดับนะครับท่านคือผู้มีพระคุณ นะครับอย่างยิ่งกับทางช่องเราช่องศรัทธามาปาฏิหาริย์เกิด นะครับ ชื่อนี้ก็เป็นมงคลและก็ มี ที่มาที่ไปนะครับ ปาฏิหาริย์หรือสิ่งที่เรามองไม่เห็นนะครับสิ่งดีๆที่เรามองไม่เห็น จะเกิดกับผู้ที่มีศรัทธาเท่านั้นนะครับ ศรัทธานะครับ ศรัทธาคือพื้นหลังแห่งความดีนะครับไม่ใช่ ชอบในความไม่ดี เขาไม่ได้เรียกศรัทธานะครับเขาเรียกงมงาย นะครับ มีเส้นบางๆอยู่นะครับแยกแยะให้ออกนะครับทุกคนทุกท่านตื่นเต้นมากครับคลิปนี้นะครับผมบอกได้เลย ผมเปิดดูเมื่อสักครู่ก่อนที่จะทำนะครับผมได้เลือกว่า ผมจะทำหลักหน่วยหรือว่าหลักร้อยหรือว่าจะทำในส่วนของเด่นหรือดับดี นะครับ ผมตัดสินใจหยิบขึ้นมา ผมเปิดมาดูในส่วนของ ชุดนี้หลักร้อย แบบฮึกเหิมมากครับแบบฟึบฟึบฟึบเหมือนมันดูดอ่ะเหมือนมันมีพลังงานดูดว่าทำตัวนี้เลย ผมก็เลยจะมาทำลงมาให้ อย่าลืมนะครับคำเตือนกับทางช่องเรานะครับแบบนี้ทุกคลิปนะครับและตลอดให้คิดไว้เสมอนะครับไม่จำเป็นต้อง ว่า อาจจะใช้ในการ เลือกซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลก็ได้นะครับในการใช้ชีวิตต่างๆนะครับก็คือให้อันนี้ให้รับชมรับฟังนะครับโดยใช้สติหรือเพื่อประกอบการพิจารณา ในการเลือกซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกต้องโดยใช้พื้นฐานนะครับ ของความชอบ ส่วนบุคคลนะครับอันนี้ผมไม่อาจห้ามได้และผมจะไม่ไปบังคับทุกคนทุกท่านนะครับสถิติย้อนหลังเป็นที่ประจักษ์ว่า สูตรเดินมายังไงเส้นทางเดินของสูตรเส้นทางเดินของตัวเลขเข้าแบบไหนไม่เข้าแบบไหนเราเอามาดักกัน นะครับผมเป็นเพียงผู้ทำให้ดูนะครับผมไม่สามารถชี้ชัดหรือฟันธงได้ นะครับจะชอบแบบไหน ในสูตรไหนคลิปไหนที่ผมบอกเป็นเปอร์เซ็นต์นั่นคือความคิดเห็นของผมเองเป็นความเห็นส่วนบุคคลโปรดใช้วิจารณญาณที่สำคัญอีกหนึ่งประการนะครับมันตั้งอยู่บนพื้นฐานอีกอันนึงว่าการพนันเป็นสิ่งผิดกฎหมายและไม่เคยทำให้ใครรวยนะครับอันนี้คิดให้เยอะๆนะครับนะมันมีแต่จะติดลบนะทุกคนทุกท่าน ก็สำหรับคลิปนี้ นะครับ เปิดหัวจากบนลงล่างผมจะทำหลักร้อยก่อน นะครับผมจะทำหลักร้อยก่อน มีสูตรเช่นว่า ไหนล่ะ นี่ ทำต่อไหมครับ ทำต่อไหมครับ ได้2กับ3มันไปเข้าตัววินนะครับ มันเข้าตัวนี้ นี่ผมก็ถามก่อนถ้าต้องการผมก็จะทำให้ต่อ นะครับตัวเนี้ย นี่ครับ ไปล่างไปล่างแล้วไม่มามันมาเข้าคู่หน้าครับ เนี่ยมันมาเข้า2 3เนี่ยนะครับถ้าจะคิดอย่างนึงก็คือเอาทั้งหมดมารวมกัน เนี่ย ถ้าอยากให้ทำ ถ้าอยากให้ผมทำให้อีกนะครับทำให้ดูอีกก็คอมเมนต์มาเลยว่า ทำเหมือนเดิม พิมพ์มาบอกได้เลยว่าทำเหมือนเดิมเดี๋ยวผมจะทำให้ นะครับผมเนาะมีโอกาสเข้าครับ <laughs> เอาจริงๆมีโอกาสเข้าอ่ะทีนี้มา คุยกันถึงสาระสำคัญของคลิปนี้นะครับ หลักร้อยเนาะนะครับ หลักร้อยผมถามก่อนนะครับว่าเป็นเหมือนที่ผมพูดไหมครับ ถ้าใครนะครับจะรอดูแต่สรุปนะครับ คุณจะไม่ได้รู้ว่าที่มาที่ไปมันคือยังไง นะครับจะไม่รู้เลยว่าที่มาที่ไปมันคือยังไง หลักร้อยผมใช้ด้วยกัน2สูตรนี้ ถ้าใครจะมาดูเฉพาะใบนี้ อาจจะไม่เข้าใจ นะครับทีเด็ดมันอยู่ใบนี้ครับ นี่ งวดก่อนที่ไม่เข้าตัวชน นี่งวดนี้583มันชน803ถูกต้องไหมครับ ทำไมของผมมันเข้าครับ ทำไมผมวิเคราะห์ไปเข้า ตั้งแต่ผมเริ่มใช้งวดแรกนะครับ วันนี้มันออกอะไรเอ่ย เดี๋ยวผมไล่ดูก่อนยังไม่เคยหลุดมั้งถ้าจำไม่ผิดนะครับ405แล้วก็มา5945 583ยังไม่เคยหลุดเลยครับ นี่ครับตั้งแต่1กรกฎาคมเห็นไหมครับงวดแรกณปัจจุบันครับ ถึง1กันยาครับยังไม่เคยหลุด1 2 3 4 5งวดติด นะครับ ถามว่าเอ้า จะไม่หลุดได้ยังไงบางคนจะแย้งขึ้นมาทันทีจะไม่หลุดได้ยังไงเนี่ยไม่เห็นมันเข้านะครับคุณดูนี่นี่ครับผมมีประวัติหมดครับ นี่ประวัติการวิเคราะห์ของผมนะครับ5งวดครับ งวดก่อน ที่ประจักษ์ชัดเจนเลยงวดที่ออก เนี่ยเห็นไหม เดือน8ไอ้ที่80ไอ้508นะครับ นี่อยู่ในนี้ และก็งวด16สิงหา นะครับ เห็นไหม ชน803นี่ให้ดู803ทำไมผมถึงขีดออกเลขดับครับ แล้วผมแต้มสีให้กี่ตัวครับดูดีๆนะครับผมแต้มสีให้กี่ตัวครับผมแต้มสีให้แค่3ตัวครับ3 5 7ออกอะไรครับ583ครับเข้าสีครับ และงวดล่าสุดครับ1กันยานะครับ จำได้ไหมครับชุดนี้นี่ครับ ชน4กับ9ผมก็เขียนให้แบบนี้เด่น4กับ9เห็นไหมครับเด่น4กับ9แต่ทำไมผมขีดออกทั้งหมดเลย ทำไมผมแต้มสีแค่นี้ผมเอามาตัดดับครับ เข้าในสีไหมครับ มีเหลือแค่3ตัวครับที่ไม่ติดเลขดับ6 8 3ผลที่ออกอะไรครับ3 3 2เข้าครับ5งวดติดครับ นี่แหละคือ5งวดติดอยู่ที่การวิเคราะห์บางคนนะครับก็อาจจะมาดูแค่สูตรที่ผมเขียนปุ๊บก็ไม่ฟังมันก็โบเบนะครับถามว่าดับมันดับอยู่จริงไหมครับ ไม่ชนกันสักตัวครับอยู่ครับงวดที่แล้วนะครับ12680ออก583ไม่ชนสักตัว ดับ5ตัวดับอยู่งวดล่าสุดครับดับ42579ออกเลข3 3 3 2อยู่ทั้ง5ตัว5สูตร ตัวนี้ก็คือ keyword แต่ก็มีความเสี่ยง 50% นะครับเพราะว่า5สูตรเลย ผมก็ไม่รู้ว่ามันจะชนกันหรือเปล่าถ้าชนกันมันอาจจะเหลือ3ตัว2ตัวบ้าง นะครับแต่นี่คือ5สูตรนะครับถ้าดับเอาอยู่ครับหลักร้อยจะอยู่ในนี้ถ้าใครไม่สนใจดับหลักร้อยอยู่ในนี้แน่ๆนะครับนี่ ตัวที่แต้มสีอีกแล้ว นะครับมาดูกันงวดนี้นะครับ <coughs> มาดูกันงวดนี้วงไว้ก่อนสูตรไหนหลุดไม่หลุดไม่ต้องไปสนใจครับ อยู่ที่ keyword ตัวนี้ครับวันนี้จะได้ตัวเต็มไปคลิปต่อไปผมจะทำดับหลักร้อยสูตรนี้ เพื่อที่จะนำมาตัด แบบนี้ นะครับ เข้าสูตรไหนอ่ะ <laughs> 3มันเข้า3ตัวอีกเลยนะครับเนี่ย3 3 2อันนี้ก็5 8 3นี่ อันนี้ก็5อะไรนะ594อันนี้ไม่มา มาแต่5นะครับก็ชนมาตัวชน นะครับ อันนี้4อะไรนะนี่มาไหม405นี่มาน่าจะเข้าวินดีนะครับเนี่ยแล้วก็417อันนี้ไม่มา <laughs> นะครับว่ากันไปนะครับเราก็ต้องมาดูทีละสูตรนะครับ สูตรไหนเนี่ย4 6อันนี้สูตรที่2เนาะ สูตรที่2เข้านะครับเนี่ยสูตรที่2เข้าเรามาดูสูตรที่1ก่อนนี่สูตรที่1สูตรนี้ สูตรนี้หลุดนะครับไปอยู่หลักหน่วยไม่เป็นไรครับตามต่อครับ 3 3 2นี่สถิติเคยหลุดแต่ไม่หลุดต่อเนื่องไงครับฉะนั้นก็มีความเป็นไปได้ว่า กลับมาเข้านะครับผมคิดแบบนี้นะ ผมคิดแบบนี้ สายดักชอบดักนะครับนี่แล้วมาดูว่าสูตรเก่าจริงไหมนี่นะครับดูดิ นี่คือประวัติการคำนวณนะครับมาดูกันนะครับ สูตร หลักพันบวก10บนครับ งวดที่แล้ว1บวก8งวดนี้9บวก3นะครับ9บวก3เป็น12ครับ เฉพาะเลข2บวก3 2บวก3ครับเป็น5 5บวก2เป็น7 7บวก3เป็น0 0บวก2เป็น2 5702เคยได้ไหมเคยคำนวณได้ไหมเคยนะครับนี่เราก็ไล่ถูกแล้วว่าเราบวกคงที่ถูกต้องนะครับ5702ครับ ถ้าสมมุติว่า สายดักเนาะนะครับสมมุติว่าคนชอบดักเนี่ย จะ ชอบแค่สูตรนี้ก็ได้นะครับ ก็จะอาจเอาแค่สูตรนี้ไปก็ได้มีแค่4ตัวนะครับ5อะไรเนี่ย5702เนาะเขียนลงไปก่อนเลยครับ มาดูสูตรนี้ครับ สูตรนี้ไล่มาตั้งแต่ ปีนี้เลย17 มกรา นะครับหลุดงวดเดียวครับ งวดที่ออก583เข้าต่อเห็นไหม กลับมาเข้าต่อ3 3 2โบ๊ะบะนะครับ ฟึบ กลับมาเข้าต่อ มาดูงวดนี้นะครับ เห็นไหมรอยที่ผมคำนวณมีหมดนะครับไม่ใช่ว่าเพิ่งเขียนนะไม่ใช่สูตรใหม่ใดๆทั้งสิ้นนะครับ หน่วยล่างบวกหน่วยล่างครับผม งวดที่แล้ว2บวก2งวดก่อน4บวก4 3บวก3 1บวก1นะครับวันนี้ก็คือ3บวก3ครับผม เท่ากับตัวนี้เลย6บวก2เป็น8 8บวก2เป็น0 0บวก1ตาลายไหมครับผมตาลายนะครับบวก1นะครับ1บวก4เป็น5นะครับ6 0 8 1 5นี่เคยได้เหมือนกัน ไอ้6ไม่ใช่608 680มันก็แค่สลับกันนะที่พูดเมื่อกี้นะครับ68015นะครับ จัดเลย ขออนุญาตดูก่อน งวดที่แล้วผมทำให้คลิปน่าจะเป็นคลิปเดียวเนาะหลักร้อย หลักร้อยหลักร้อย ถูกต้องนะครับ แล้วก็ไปดับหลักร้อย โอเคนะครับ68015นะครับ ชนตัวไหนจะมาตัวชนหรือมาตัวรองนะครับ 5 7มีไหมไม่มีนะครับ0ชน5กับ0นะครับผม มาเรามาดูตัวเต็มกันทีนี้ เบื้องต้นก็คือตัวนี้นะครับ ถ้าตราบใดที่มันเข้าเราก็ทำเหมือนเดิมนะครับเราไม่จำเป็นต้องไปหา สูตรใหม่หรือวิธีใหม่มาทำ ซึ่งณตอนนี้มันเป็นวิธีที่ดีที่สุดสำหรับผมแล้วนะครับมาดูตัวรองนะครับรองผมขออนุญาตใช้สีแดงเหมือนเดิม นะครับ ก็จะมี7 2 7 x ตัว x นี่แทนค่าตัวไหนก็ได้นะครับ0ถึง9เนี่ย72แล้วก็6 8 1 72ลืม2 6ชน5กับ0นะครับก็จะเหลือ7 2 6 8 1เท่าเดิมนะครับถ้ามันชนกัน2ตัวมันก็จะได้เป็นตัวรองเท่านี้ณตอนนี้ยังไม่มีการแต้มสีนะครับจะรอนะครับรอเอาเลขดับมาตัด นะครับรอเอาเลขดับมาตัดนะครับ บางคนจะมาดูแค่เด่นมันก็จะได้ตัวนี้ไปก็ถ้าถามว่าคิดว่าน่าจะมาไหมผมคิดว่าน่าจะอยู่ในนี้นะครับ ไม่เด่นก็รองแต่เด่นก็2ตัวนี้นะครับเข้าตัวรองมา2งวดนะครับ เข้าตัวรองมา2งวด นะครับเรามาลุ้นกันว่าจะเข้าเด่นหรือเปล่า นะครับถ้าไม่เข้าเด่นก็เข้ารองอ่ะอยู่ในนี้กี่ตัว1 2 3 4 5 6 7 7ตัวดูนะ ใช่ไหม นะครับรอดูตัดนะครับรอดูมาตัดรอดูจะมีตัดตัวไหนไหมนะครับตัดออกเยอะๆอย่างนี้ก็กลัวเหมือนกันนะแต่เข้าอ่ะทำไงได้ <laughs> นะครับแต่เข้าก็โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เสร็จแล้วที่เรียบร้อยนะครับสรุป2สูตรชนกันที่5กับ0นะครับตัวรองคือ7 2 6 8 1นะครับ7 2 6 8 1ในนี้ไม่มี3กับ4และก็9นะครับไม่มี3 4 9แล้วก็มาลุ้นกันชอบตัวไหนชอบสูตรไหนฝากพิจารณาด้วยนะครับเดี๋ยวคลิปต่อไปก็จะลงในส่วนของเลขดับหลักร้อยกันนะครับสุดท้ายนี้นะครับก็ขอให้ทุกคนที่เข้ามารับชมรับฟังโชคดีทุกคนทุกท่านฝากกดติดตาม Subscribe ใครอยากเป็นสมาชิกทางช่องเราก็ได้เลยครับอยู่ที่ความสะดวกอย่าให้ลำบากนะทุกคนทุกท่านขอให้โชคดีครับผมขอบพระคุณและสวัสดีครับ